สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยบ่เลิกเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเนาะค่ะ ก่อนหวยออกมือหนึ่งเนาะค่ะรวยบ่เลิกได้มาติดตาม พอเรื่องเนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นฟันโตเดียวโคโลให้สามโตบนเนาะค่ะบัดนี้เฮากะมาตามต่อเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิฝันอีกบ่มื้อคืนนี่เนาะเฮ้อเพิ่นสิว่าจังใดกะ เข้าไปฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
นี่นะคะ
โอเคเอาสวัสดีครับพ่อเรืองสวัสดีครับผม
สวัสดี สวัสดีค่ะพ่อเรือง
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม
ครับ
หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วบาดนี้หนังตากำลังจะปิดครับ
สงสัยสิง่วง
สงสัยสิงอน
อืม
ไม่ต้องสงสัยเลยวันนี้อยากนอนแล้วครับ
เรื่องกาแฟอยู่นี่เนาะ
ครับลมพัดมาวีวีนี่โอ้ยเย็นดีขนาดครับ อยู่ใต้ต้นโพครับเอาวันนี้วันที่
สามสิบ
สามสิบค่ะฮะ
นะครับ
อ้าว หนูพิมพ์วันที่ผิด
สามสิบ ฮะ
หนูใส่วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาเหรอ
วันนี้วันที่สามสิบแล้ว
ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปแก้นะคะ
พรุ่งนี้หวยออก
ต้องขออภัยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดพิมพ์หน้าปกผิดค่ะ วันนี้แอดเบลอ
กะมาติดตามต่อนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวแนวทาง โค้งสุดท้ายอีกมือหนึงครับผม แต่ว่ามืออื่นก็ยังบ่ทันได้สุดท้ายครับอีหลีเพราะว่ามืออื่นก็ต้องเข้ามาอีกคือเก่า
มื้ออื่นมันบ่แม่นโค้งสุดท้ายเด้มื้ออื่นมันเป็น
เมื่ออื่นเช้า วันหวยออก
วันหวยออกเด้ค่ะ
จะไม่ออกเนาะ
ค่ะ
ถ้ามาเปลี่ยนแปลงเรียกเนี่ย
ค่ะ
ครับ เป็นอย่างไรครับเรื่องเมื่อคืนนี้เนาะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ฟันไปแล้วเม็ดเดียวเนี่ยหนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยเม็ดเดียวแน่นอน พอเรื่องฟันมา
งาน
นะครับ ตัวที่มั่นใจที่สุดนะครับ คือหนึ่งแปดเจ็ดครับ หลังจากนั้นครับ หลังจากฟันแล้ว เมื่อคืนมีความเคลื่อนไหวอย่างบ่ครับ มีปูยามาหาเนี่ยบ่ครับ
มาก็มาธรรมดาแต่พุ่นย่างไปไสบุไปยินเสียงคนห้องเฮกันอยู่ว่าเรียกล่างออกแล้วว่าซั่น
เอ้า
หือ
ออกตัวไหนแล้วว่าซั่นออกศูนย์หนึ่งว่าซั่นเอ้าศูนย์หนึ่งจังไรเรียกล่างกูคือบ่มีศูนย์หนึ่งเนาะว่าซั่นได้ว่าอยู่คือมีสิบแปดสี่แปดสี่เก้าว่าซั่นเนาะจักแล้วเขาว่ามันออกศูนย์หนึ่งนี่เหรอว่าซั่น
อ้าว
ยินเขาเฮกันว่า
อื
จักมันสิแม่นบ่แม่น
ม ห้องบอกเลยบอกครับเรื่อง
เออว่าอันเลขล่างออกแล้วศูนย์หนึ่งว่าซั่น
เลขล่างออกแล้ว เลขล่างออกแล้ว ประมาณนี้บอกครับ
อืมเออ
ค่ะ
โอ้พอเรื่องก็ตอบไปว่า ตัวไหนล่ะ
อืม
อ่าเขาก็ตอบมาทันทีศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แต่จักมันสิแม่นแม่น
ประมาณนี้บ่ครับ
ถ้ามันได้ออกเรามัน ถ้าว่าออกเรามันมันสิออกอยู่ว่าเนี่ยแต่เก่าถ้าฝันว่าหนึ่งฝันว่าเจ้าของถือเลขนี่มันสิบ่ถือไงคนเฮา
อ๋
อ๋อ
แม่นนี่เด้เนี่ย
อ
ค่ะ
ก็หมายนี่ฝันว่าโอ้กู
สองล่ะ
กูถือเลข
เออ
ค่ะ
สองถ้าว่ามันออกไปแล้ว มันก็บ่ออก
อื
มันก็บ่ออก
ม
อืม
อื
สามล่ะคะ
ม
สามมันก็ออกตัวเฮาให้ไปพี่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามัน ซุมนั้นบ่ออกแล้วออกไปแล้ว
อ๋อ
เออโอ้งั้นโอ้ข้อสามนี่ดีนะ
เออ
ข้อสามดีข้อสามดีเพราะฉะนั้นนี่เขาเลือกข้อสามโอ้ยปานให้ข้อสอบไว้กอขอคองอเนาะ
แต่เก่ามันเป็นจั่งซั่นก็
เออ
ค่ะ
หมายผู้ใดฝันว่าถือเลขจ้างก็บ่ถือ
สาม สามช่อยสามช่อย
งั้น
ครับ
ถ้าว่ามันออกไปแล้ว มันมันก็สิบ่ออกอีก
ครับ
คิดว่า แต่ก็ซื้อติดๆไว้นะวะบัดถ้ามันจังได01กันซื้อไว้
อันนี้ก็คือโดยส่วนตัวของพอเรื่องเนาะถ้าฝันว่าเลขออก
อืม
หรือว่าถ้าฝันว่า อ่าถ้าฝันว่าเลขออก ก็มักจะบ่ออก
แม่น
เพราะว่ามันออกไปแล้ว
ฝันว่าถือหวยก็บ่ถือ
ครับ คือถ้าในฝันนี่บอกว่าเลขออกแล้ว ออกตัวนี้ละว่าสั่นสิบ่ออกเลย
อืม บ่ออก
ถ้าว่า
เคยเปลี่ยน
ครับ ถ้าฝันว่าถูกเลข
เออ
ก็จะบ่ถูกเลขงวดนั้น
แม่น
อื
ฝันมาได้เงินเสียเงินซ้ำ
ม เอา
เอาอีหลีอันนี้ความฝัน
ฝันว่าเหยียบขี้มันถูกเลขมานี่
มันเต็มทินนี่
เต็ง เต็งสั่นบอก
แม่น
โอ้
ว่าแต่ว่าเรื่องความฝันนี่มันมันแล้วแต่ แล้วแต่แต่ละบุคคลอีหลีเดะครับ
แม่นแม่นบ่คือกัน
แม่นแต่ละคนฝันเนี่ย
อืม
ฝันอย่างเดียวกัน แต่ว่าความหมายนี่ ตีความหมายหรือว่ามาสื่อสื่อคนละอย่างไปเลย
แม่น
นะครับ แต่ละคนนี่บ่คือกันอีหลี
มันฝันบ่คือกัน
ครับ อันนี้ก็คือ
อันนี้ฝัน ฝันยามไหนมันมันสิอยากชอบมันสิเป็นจริง
อ้าว ครับ
ถ้าฝันว่าคนมาเขียนหวยให้จังซี่มันมันสิออกทุกงวด
ผมรู้สึกว่ามีหยังแปลกๆเกิดขึ้นแล้วที่บาดนี้
แม่นบ่
คะ
ฮะ
บักส้มเขียวหวานเต็มถุงอยู่บัดนี้คือเหลืออยู่สามหน่วยหนึ่ง แน่นว่ารวย อันนึกว่ามันอยากเว้าเฮ็ดปากมุมิบมุมิบมุมิบอยู่ไปแล้วยำบักส้มเขียวหวาน
หา หาหน่วยแล้ว ยัดเข้า
โอ้ยเนาะว่าสิกินจักหมากนี่สิบ่ได้กินนี่เดี๋ยวนั้นมันต้องให้จัดหมดก่อน บู๊ยครับให้ว่าสัมภาษณ์ใกล้สิจบแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้เปิดกล้อง
เปิดไมค์ค่ะ
เอาก็ยังบอกเอาคือบ่เปิด
โอ้ยเนาะว่าอยู่เป็นหยังมันคือหนึ่งนาทีอยู่คือเก่า
มันสิไปแต่อันเก่าตัวบ่ได้แล้วเที่ยเดะนี่
เอาครับบ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเนาะบัดนี้ก็ ปูนี่มาอยู่เนาะสรุปก็คือ ปูมาอยู่เมื่อคืน
มา
ก็ว่าจากเพิ่นพาย่างไปทางไหนนะครับ เพิ่นบ่ได้มาเว้าหยังกับพ่อเรื่อง
บ่
แต่ว่าคนที่ตะโกนมานี่ เป็นคนที่หูจักบ่ครับ หรือว่าคนแปลกหน้า
บ่คนชาวบ้านเรา
ชาวบ้านเฮา
อืม
อืม
คือชาวบ้านคืองวดนั้นเลขมันเข้า06นั่นน่ะ
ครับ
คนว่าเลขได้ยินแต่คนฮ้องแซวๆว่าเลขพอเรื่องเข้าแล้วเลขพอเรื่องเข้าแล้วก็เท่านั้น
โอ้
อืม
ถ้างวดที่จะเข้านี่ เขาบอกว่าเลขเพราะเรื่องเขาแล้ว เลขเพราะเรื่องเขาแล้ว
อา
แต่ว่าบ่ได้บอกว่าเลขออกตัวนี้เด้อสิบ่ได้เว้าว่าแบบนั้น
แม่น แม่นสิบ่ได้ว่าว่าเลข
โชว์
ถูกตัวนั้นตัวนี้
ครับ
อืม อันนี้เมื่อคืนเขาฮ้องว่า เลขล่างออกแล้วมันออก01ว่าซั่น
ครับ บอกว่าเลขล่างออกแล้วออกศูนย์หนึ่ง
เออถ้าออกแล้วมันบ่ออก
โอ้เลขสวยนะคะ
แต่เก่าอะ
อืม
มันเป็นจั่งซั้น
ครับผม
แต่ก็ลองๆกันไว้จักนั่นละจักใบจักเขินละ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงกะ ถ้าจะมีศูนย์หนึ่งมาเป็นตัวกันอีกตัวหนึ่งก็ <coughs> ถือว่าเลขพอเรื่องกับบ่หลายตัวดอกครับ เพราะว่าล่างไหมามีแค่สามหางตอนนี้ เนาะก็คือหนึ่งแปดสี่แปดแล้วก็สี่เก้า
แม่น
นะครับ ถ้าเฮาสิจัดเป็นศูนย์หนึ่งเป็นตัวกันก็ก็ถือว่าบ่หลายนะครับ เพราะว่าในส่วนเลขบนมันจะมีแค่หางเดียวคือหนึ่งแปดเจ็ดครับหนึ่งแปดเจ็ดสามตัวบนก็มีเท่านั้น แต่ว่า <coughs> ถ้าจะพูดถึงเลขศูนย์หนึ่งนะครับเรื่อง งวดที่ผ่านมามีเลขสิบแม่นปะครับ เป็นเลขที่ไฮล่างงวดที่ผ่านมานี่ดิ
แม่น
เลข แต่ว่าบ่เป็นศูนย์หนึ่งแต่ว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์
10บ่จำบ่ได้คือกัน
ครับ เพราะว่าปูจะลงไปประชุม
ชั้นสิบ
ที่เมืองบาดาลจะไปประชุมที่ชั้นสิบก่อน
อืมอืมอืมแม่น
จากนั้นจะไปประชุมที่ชั้นสี่สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งเราก็จังค่อยสิขึ้นมาที่เมืองมนุษย์ ก็มีเลขสิบนั่นเอง
อันนี้เลขพระ
อืม
อือฮึ
แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
เป็นตัวเลขของงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
นะครับ น่าจะมีแค่ไม่ตัวเดียวนั่นแหละครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นตัวเลขของงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
เอาแน่นมาเขียนเขียนลงไปเขียนเป็นตัวกันไว้
หนึ่งศูนย์เหรอคะได้ค่ะ
ครับ ศูนย์หนึ่งไม่ใช่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งมันว่าครับ
ศูนย์หนึ่ง
แม่น01
ศูนย์หนึ่ง
เขียนไว้ใต้18
ครับ
กันนะคะ เขียนว่ากัน
หลังจากที่ได้หยิบลอตเตอรี่มาแล้วเป็นไดฝันดีบ่คะ
อืม
เกี่ยวบ่เกี่ยวกับนั่นบ่รึฝันแต่แต่
ศูนย์หนึ่ง
บ่ได้ฝันว่าถูกยิงบ่ได้ฝันว่าเหยียบขี้เหยียบเหี่ยวไงบ่
บ่
นี่ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวเลขศูนย์หนึ่งเนาะ
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ไปซื้อเด้อดอกมันลอตเตอรี่น่ะ
ก็บ่ได้ไปซื้อแล้วแต่ว่าก็หยิบมาแล้วเด้สองใบ
หยิบเป็นหยังอัน
ผู้อื่นหยิบให้
น้องแน่นเอามาให้เนาะ
อ๋อ
อันนี้บ่ได้ไปซื้อเด้
บ่ได้ไปซื้อ
อืม
น้องแนนนี่แหละตัวจะทำให้คนอื่นไม่ถูกหรือเปล่าน้องแนน <laughs> น้องแนนไปหยิบหนึ่งแปดเจ็ดมานะคะ
อ๋อ แน่นยิบหนึ่งแปดเจ็ดจากกทมาฝากพอเรื่อง
ใช่ค่ะ หยิบจากกองสลากมาฝากตาค่ะไหนๆเราได้เข้ากรุงเทพก็เอาของกรุงเทพมาฝากหน่อย
อ๋อ อืมเอาลอตเตอรี่มาดิ
ใช่เอาลอตเตอรี่มาฝาก เพราะว่าตาบอกว่าถามตาอยากกินอะไรไหมตาบอกไม่อยากกิน
ก็
ก็เลยเอาลอตเตอรี่มาฝาก
โอ้ย
คำโบราณค่ะ ต้องเอาเขาเรียกนะ ต้องมีของมาฝากผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเวลาเราไปไหนเนาะ
ครับ อืม
อืม
มีของติดไม้ติดมือมานะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่ก็คือเอาลอตเตอรี่มาฝากครับผม
เอารางวัลที่หนึ่งมาให้
เอารางวัลที่หนึ่งมาให้
เนี่ยรวยไม่เลิกก็เอามาเหมือนกันแต่ไม่ได้ฝากนะ
เด้อเบิ่ง
เอามาให้ดู
ค่ะ
เออหนึ่งหาหนึ่ง
อืม สวยไหมคะ
ไม่หาใบคุณมัน
ป้ารวยไม่เลิกจัดชุดใหญ่มานะครับห้าใบหนึ่งแปดเจ็ดตัวเลขของ
เขาจะเป็นเศรษฐีใหม่
เยี่ยมอ่ะ
พ่อเรือง
แล้วค่ะ
ค่ะหนึ่งแปดเจ็ด
อันนี้อันนี้ของรวยไม่เลิกนะครับ ซื้อมาจากหน้ากองสลากว่ะปะ
ในใช่ค่ะนะ
แม่นค่ะ
อ๋อ
แพงมากค่ะ
กทม
ฮะ
ห้าใบแปดร้อยโอ้โหเจ็บปวด
อยู่ที่หน้ากองสลากอะนะ
yes sir
ค่ะ
เอ้าไหนเขาบอกว่าไม่มีสลากขายเกินราคา
ไม่จริงค่ะ
ไม่มีไม่ได้เกินค่ะ แต่เขาขายเอากำไรค่ะ
เขาไม่ได้ขายเกินราคาค่ะ
อ๋อ
เขาแค่ไม่ขายตาม
เหรอ
โอ้ขนาดอยู่กรุงเทพก็แปดร้อยพุ่นบ่
ราคา
แปดร้อยค่ะแปดห้าห้าแปด
ใช่จ้ะ
เอ้านึกว่าจะมีอยู่แต่แถวบ้านเรา
ไม่ค่ะ ที่แรกเราก็คิด
มองไม่เห็น
ว่าเป็น
คิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
มาขายบ้านเฮาวานขายแพงบ่แม่นตัวหั่นเนาะ
ไม่ใช่ค่ะแพงมา
ครับ
แต่ในกรุงเทพก็ยังแพงเนาะ
ตั้งแต่ข้างหน้าแล้ว
อืม
โอ้เป็นเพิ่นตัว
แปดห้าห้าแปด
จัดชุด
แล้วก็อะไรบ้างอ่ะ
อ่าแต่ว่าเขาจะคัดเป็น เป็น เป็นอะไร เป็นจำจำแนกเป็นพวก เป็นพวกเลขดัง
อืม ถ้าติดศูนย์ก็
แปดร้อยอะไรเงี้ย
จะใบละร้อยยี่สิบ
ครับ เลขที่ไม่ดังก็อาจจะลดราคาลงมาเจ็ด
ใช่ค่ะ
ร้อยยี่สิบเหมือนเดิมค่ะ
ร้อย
ร้อยสิบเหมือนเดิมค่ะ
ไม่หมายถึงเลขชุด ชุดใหญ
อ๋อใช่
่ชุด
เออ
ค่ะ
ห้าใบ เนาะ เอากาสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คิดว่าน่าจะชัดเจนแล้วล่ะครับ ที่พอเรื่องฝันเมื่อคืนเนาะพอเรื่องกะบ่คิดว่าเลขจะเป็นตัวนั้นดอกที่ฝันว่าคนมาห้องบอกศูนย์หนึ่งนะครับ เลขล่างออกแล้วเด้อศูนย์หนึ่ง
อืม
นะครับ
งานเขาวางซั่น
ครับ แต่โดยส่วนตัวพอเรื่องครับ ถ้าฝันลักษณะอย่างนี้คือเลขไม่ออกนะครับถามมาห้องบอกว่าเลขออกแล้วเด้อเลขพอเรื่องถึกแล้ว ถ้าลักษณะอย่างซี่ออก
ออก
ครับ
แม่น
ซึ่งถ้าบ่ได้บอกบ่ได้เอ่ยตัวเลขเนี่ย จะออก แต่ถ้าเอ่ยตัวเลขมากคล้ายๆกับว่ามันออกไปแล้ว
ค่ะ
ออกไปแล้ว
มันสิบ่มาออกอีก
แม่น
อันนี้คือความคิดของบ่เรื่อง
เคยฝันฝันหลายเที่ยแล้ว
ครับ
ฝันว่าถือเลขแต่ที่ซื้อไป
ครับ
ฝันออกมาฮอดบ่ใกล้ คันฝันจั่งซั้นน่ะคันฝันว่าถือมันสิบ่ถือเลข
ครับ อืม
แล้วก็ฝันว่าคนเขียนให้เป็นใดก็
ถือคุงวด
ถูก
ถูกซุเที่ย
แต่ต้องเป็นตัวหนังสือสี
แม่น สีน้ำเงินจั่งซี้แหละ
น้ำเงินค่ะ
อ่า
สีเขียวๆน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีเขียว
รถไปเนาะ
ค่ะ
ในนี่คือในความฝันของพ่อเรื่อง
แม่น
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวที่มาเขียนให้เป็นสีเขียวสีน้ำเงินก็คือตัวนี้ครับ นี่นี่หนึ่งแปดเจ็ดนี่ครับ
พ่อเรืองยกให้หน่อยค่ะ
หนึ่งแปดเจ็ด
187นะคะ
ครับผม
อ่า
สับกันเอา
ครับ
ค่ะ อ้าว
นี่แหละครับนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลข 01 ที่ฝันเมื่อคืนนี้ครับผมเพราะเรื่องแค่เอาไว้เป็นตัวกันเนาะถ้าจากกันมาอีกสักหนึ่งตัว
สัญญาณภาพชัดเจนไหมคะ ชัดไม่ชัดยังไงช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
นะครับ ถ้าจะกันมาอีกสักหนึ่งตัวกะบ่หลายโตครับลองลองเบิงแต่ว่าถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะพอเรื่อง
แม่น บ่มักก็บ่ซื้อ
ครับ
อือ
ค่ะ
เอาเว้าสู่ฟังซื่อๆ
ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
แนวทาง
ครับ
ค่ะ
ยางน้ำก้นปูไป มีคนห้องสวนมาที่เลขออกแล้วเด้อ เลขล่างออกศูนย์หนึ่งว่าติ
อืม
อืม
โอ้แต่ว่าพูดถึงตัวเลขศูนย์หนึ่งมีหลาย มีหลายหม่องให้มาอยู่ดีครับพ่อเรื่อง
เนาะ
ใช่ค่ะ
แม่น
ก็กันไว้ก็ยังว่า
คือ 1 ให้มาหลายที่
อ่า
ซื้อๆไว้
มีหลายหม่องให้มาอยู่
แต่
ถ้าออกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งงวดที่ผ่านมา คนมีโชคได้หกหลัก
หกแสน
พูดแล้วครับ
โอ้โอ้
จัดหนักตัวนี้คือกันงวดที่ผ่านมา
เราจะไม่เรียกคนมีโชคค่ะ เราเรียกเสี่ยค่ะ <laughs> เสี่ยขา ตอนนี้เราเป็นเสี่ยค่ะเสี่ยขา
ตัวนี้เป็นตัวที่ซื้อหนัก เติบ
อืม
งวดที่ผ่านมาครับ เลขศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็เน้นล่างด้วยงวดที่ผ่านมาครับ
ซื้อเบิ่ง
เดี๋ยวงวดนี้ก็เอาสิลองติดไว้
วันนี้ก็ล่างคือเก่าหั่นตั่ว
ขับล่างคือเก่าสิติดไว้เป็นตัวกันอยู่ดอก
แม่นติดไว้โลด
อืม
หรืออาจสิโอ้เดี๋ยวก็มักไผมักมันเนาะ
อืม
เอาไปหลายเดี๋ยวหาเที่ยบ่ถึกกันใจผู้เพิ่นมักซุ่มสามตัวนั่นก็บ่อยากบอกมันดอกว่าคนมีโชคก็บ่มักปานใดดอกกัน <laughs> สามตัว สามตัวสามหางกันแหมมานี่เลี้ยวเห็นแล้ว แต่ว่า FC ก็บอกว่าจังซี่ล่ะ คนมีโชคมักตัวไหนบอกในเด้อสิได้บ่ซื้อนำ
สิบ่ได้ซื้อนำติ
ว่าจังซี่แหมบ่เรื่อง
วันที่เดินทางกลับมาค่ะ ช่วงตี 4 มีโอกาสได้นอนหลับใช่ไหม ตอนเดินทางกลับมาฝันนะคะ
อืม
ตั้งใจว่าคือมาถึงแล้วจะมาหาตาใช่ไหม แต่ว่าพอในฝันเนี่ย ฝันไปว่า อ่า มีคนแห่ มีขบวนแห่ จะมีคนไปรำหน้า หน้าขบวนแห่
อืม
เยอะมากค่ะ คนรำเยอะ แต่คนรำในงานนั้นน่ะใส่แต่ชุดขาว
อืม
แต่หนูไม่รู้แปลว่าอะไร
แม่ชีเท่านั้นแหล้ว
อยู่ในพื้นที่ราบ ไม่ใช่แม่ชีค่ะ
ก็สิบ่มีแม่ชีบ่
ใส่ชุดขาวแต่ไม่ใช่แม่ชี
อือชุดขาว บ่
ก็ผมยาวผมสั้นทั้งหญิงทั้งชายเห็น
บ่
แสดงว่า
แบบนั้น จะถูกแล้วละมั้ง
สิได้เฮ
จะได้เฮหรือเปล่าไม่รู้ แต่หนูฝันแค่นั้น
งวดนั้นว่าใส่ชุดขาวฟันข้อได้ยายรวยไม่เลิกยังบอกว่ามันมีอยู่สองอย่างแต่งวดนี้ได้ลำเงี้ยสนุก
ค่ะ ค่ะได้รำเขาบอกว่าไปเลยไปรำข้างหน้า
เข้าแล้ว
เขาไล่คนไปรำข้างหน้าค่ะ
อืม
ใครอยากเป็นนางฟ้าไปอยู่ข้างหน้า หนูว่าเข้าใจว่าแห่งานบวชหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เห็นประรำพิธีแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นดินแดง แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
อืม
มาแล้ว
ค่ะ
จัดได้เลยคนมีโชค
เอา โอเคก็คิดว่าสิชัดเจนแล้วล่ะครับ นะครับนะเพิ่ม
อืมบ่ทัน
ค่ะ
ตัวกัน
ในมือ
ครับ เพิ่มตัวกันมาหนึ่งตัวนะครับ
ที่สุดท้ายไว้
ค่ะ
คือศูนย์หนึ่งครับผมที่มีคนมาตะโกนบอกว่ามันออกล่างศูนย์หนึ่งส่วนบนนะครับ
ค่ะ
ตัวที่มั่นใจที่สุดของเรืองก็ยังเป็นหนึ่งแปดเจ็ดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เลขสามตัวบนนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็อ่าหมุนเอาเองครับผมหมุนเอาตามที่ชอบที่มักครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวของพ่อเรื่องก็คือมักตรงๆนี่เลยคือหนึ่งแปดเจ็ด
ค่ะ
นะครับ ส่วนล่างหนึ่งแปดสี่แปดสี่เก้านะครับ เน้นตัว 48 นะครับ ตัวกันอยู่ที่ 01 เหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
เอาบาดนี้ก็สิรบกวนพอเรื่องซ้ำนี่ฮะ
เอาอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวให้ถามนะบาดที่นี่บ่ได้เกี่ยวกับรถตุกๆเขาเลยโอ้ยรถพ่วงเขาเลยบ่
บ่ได้ฝันเกี่ยวเลยหน
บ่เกี่ยวจักเลขจักเทียเลยแมันบ่
อืม
อ๋อค่ะ
บ่ฝัน ฝันแต่ปู่มาหาสามคนทอดไข่ให้กินแล้วก็เขียนเลขให้แล้วก็แล้วเลย
แล้วก็เขียนเลขให้
ค่ะ
อืม
ตัวเดียวกัน เขียนคนละเทียค่ะ เพราะว่ายังเป็นห่วงอันนั้นอยู่ เป็นห่วงรถซาเล้งอยู่นะ
อ๋อค่ะ
เป็นห้องรถซาเล้งไอ้เป็นยังคือเป็นห้องรถซาเล้ง
ค่ะ
ก็ซุเที่ยวมันกลับไปได้กับซาเล้งบัดนี้ก็เลยอยากถามว่าเคยได้ได้มาได้ฝันบ่นะได้เกี่ยวบ่นะก็เลยถาม
บ่ได้ฝันเกี่ยว
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเลขชุดนี้มันบ่มีในซาเล้งนี่
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ ไม่มีเลยค่ะ เที่ยวนี้ไม่มีเลขเกี่ยว
มีตัว สี่เก้าตัวเดียว
จ้ะ
เกี่ยวกับซาเล้ง
ตัวหนึ่งเจ็ดก็บ่มีเนาะเพราะเรื่องเนาะหนึ่งเจ็ดก็บ่มีเนาะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งแปดก็บ่มีครับ
ไม่มีค่ะ
บ่เรื่องบ่ฝันเกี่ยวซาเล้งแม้แต่คืนเดียวครับผม
เออก็นี่เด้
มีแค่ศูนย์หนึ่งที่เกี่ยวกับซาเล้งแต่บ่ได้ฝันเกี่ยวซาเล้ง
ใช่ ตัวกัน
บ่ได้ฝันเกี่ยว
อ่ะ
ค่ะ
เอาพอเรื่องยิ้มละลอให้ถ่ายรูปนะ
เอ้า
ค่ะ พอแล้วค่ะ
เอาครับ
อันนี้แหละตามนี้ละ
เอา ครับผม
ค่ะ
นะจับรถตอกตัวนี้เอา
ครับ เดี๋ยวว่าสั่นมื้อนี้ก็คงสิรบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี้แหละครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
นะ
มื้ออื่นก็ยังว่ากัน
ค่ะ
ครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
สี่โมง สี่โมงแลงออกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ไม่ไปไหนค่ะ
ออกแน่
ออกแน่สี่โมงเย็น
ค่ะ
ค่ะ 4
ถ้า
เออ
โมงเย็น
บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่
อ่า
จ้ะ
อ่าโอเคครับ ขอบคุณผู้เรื่องเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณ
คร
ผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
แล้ว